ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องยายเต่าเล่านิทาน
ขอนำเสนอนิทานเรื่อง ต้นกล้ากับแว่นตาพิเศษที่มองเห็นใจคน เป็นเนื้อเรื่องความเห็นอกเห็นใจ หรือ empathy และการรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่นนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆที่แสนอบอุ่น มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อว่า ต้นกล้า ต้นกล้าไม่ได้มีของเล่นราคาแพง หรือมีพลังวิเศษเหาะเหินเดินอากาศได้เหมือนซูเปอร์ฮีโร่ในการ์ตูน แต่เขามีสิ่งหนึ่งที่วิเศษยิ่งกว่านั้น คือหัวใจที่ไวต่อความรู้สึก วันหนึ่ง ขณะที่เด็กๆกำลังวิ่งเล่นไล่จับกันอย่างสนุกสนาน ต้นกล้าสังเกตเห็นเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าป้อง นั่งก้มหน้าเงียบๆอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เพื่อนคนอื่นๆวิ่งผ่านป้องไปโดยไม่ได้สนใจ เพราะคิดว่าป้องแค่นั่งพักเหนื่อย แต่ต้นกล้าหยุดวิ่ง เขาเดินเข้าไปหาป้องช้าๆ แล้วนั่งลงข้างๆ ป้อง เป็นอะไรหรือเปล่า ต้นกล้าถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ป้องเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับน้ำตาที่คลอเบ้า เราทำหุ่นยนต์ตัวโปรดที่พ่อซื้อให้หัก พ่อต้องเสียใจแน่ๆเลย ถ้าเป็นเด็กคนอื่น อาจจะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวขอพ่อซื้อใหม่สิ หรืออย่าร้องไห้เลย แต่ต้นกล้าไม่ได้พูดแบบนั้น เขานึกภาพตามว่าถ้าเป็นของรักของเขาพัง เขาก็คงเจ็บปวดใจมากเช่นกัน ต้นกล้าแตะไหล่เพื่อนเบาๆ แล้วพูดว่า เราเข้าใจนะป้อง ป้องคงเสียใจมาก เพราะป้องรักหุ่นยนต์ตัวนี้มาก แล้วก็รักคุณพ่อมากด้วยใช่ไหม คำพูดนั้นทำให้ป้องปล่อยโฮออกมา แต่เป็นความรู้สึกที่โล่งใจ เพราะมีคนเข้าใจความรู้สึกของเขาจริงๆ ต้นกล้าไม่ได้รีบเดินหนี แต่เขานั่งอยู่เป็นเพื่อนจนป้องหยุดร้องไห้ และช่วยกันซ่อมหุ่นยนต์ด้วยเทปกาว จนมันกลับมายืนได้อีกครั้ง วันต่อมา ขณะที่ฝนตกลงมาอย่างหนัก คุณยายข้างบ้านกำลังถือของพรุงพรัง และพยายามจะกางร่มที่ติดขัดอยู่ ต้นกล้ารู้สึกได้ทันทีว่าคุณยายคงกำลังกังวลว่าจะเปียกและของจะเสียหาย เขาไม่รอช้า รีบเอาร่มของตัวเองไปกางให้คุณยาย แล้วช่วยถือของ แม้ไหล่ของต้นกล้าจะเปียกฝนไปครึ่งหนึ่ง แต่เขากลับรู้สึกอุ่นวาบในหัวใจ คุณยายยิ้มแล้วลูบหัวต้นกล้า ขอบใจนะลูก หนูไม่ได้แค่ช่วยถือของ แต่หนูช่วยให้ยายไม่ต้องกลัวฝน เมื่อเวลาผ่านไป ใครๆในหมู่บ้านต่างก็รักต้นกล้า ไม่ใช่เพราะเขาเก่งที่สุด แต่เพราะเมื่อใครมีความทุกข์หรือต้องการกำลังใจ ต้นกล้าจะเป็นคนแรกที่มองเห็นความรู้สึกเหล่านั้นเสมอ วันหนึ่ง คุณครูถามต้นกล้าหน้าชั้นเรียนว่า ต้นกล้าครับ ทำไมหนูถึงรู้เสมอว่า เพื่อนกำลังเศร้า หรือใครต้องการความช่วยเหลือ ต้นกล้ายิ้มแล้วตอบว่า ผมแค่ลองสมมุติตัวเองไปเป็นเขาครับคุณครู ถ้าผมเป็นป้องที่ของเล่นพัง ผมก็คงอยากมีเพื่อนปลอบ ถ้าผมเป็นคุณยายที่ถือของหนัก ผมก็คงอยากมีคนช่วย พอคิดแบบนี้ขามันก็ขยับไปช่วยเอง ตั้งแต่นั้นมา เพื่อนๆในห้องก็เริ่มทำตามต้นกล้า พวกเขาเรียนรู้ที่จะใส่แว่นตาแห่งความเห็นอกเห็นใจ และมองโลกผ่านความรู้สึกของคนอื่น ทำให้หมู่บ้านแห่งนั้นกลายเป็นหมู่บ้านที่มีแต่รอยยิ้มและความเข้าอกเข้าใจกันตลอดไป
วันหนึ่งที่สนามเด็กเล่น บรรยากาศที่เคยสนุกสนาน กลับตึงเครียดขึ้น เมื่อเบิ้ม เด็กชายร่างใหญ่ประจำห้อง เดินกระแทกเท้าเข้ามาด้วยหน้าตาบึ้งตึง เขาเตะลูกบอลอัดกำแพงเสียงดัง ปัง ปัง จนเพื่อนๆคนอื่นตกใจ และเริ่มซุบซิบกัน เบิ้มเขาเป็นอะไรน่ะ นิสัยไม่ดีเลย พานใส่คนอื่นอีกแล้ว เพื่อนคนหนึ่งกระซิบ แล้วชวนกันเดินหนี แต่ต้นกล้าไม่ได้เดินหนี เขาหยุดมองเบิ้มผ่านแว่นตาแห่งความเห็นใจของเขา สิ่งที่ต้นกล้าเห็นไม่ใช่เด็กเกเรที่กำลังอาละวาด แต่เขาเห็นแววตาที่แดงก่ำ เหมือนเพิ่งผ่านการร้องไห้มา และท่าทางที่ดูโดดเดี่ยวอ้างว้าง ต้นกล้าสูดหายใจลึกๆ แล้วเดินเข้าไปหาเบิ้ม ที่กำลังยืนหอบหายใจอยู่ เบิ้ม วันนี้เหนื่อยไหม นั่งพักกินน้ำกับเราก่อนนะ ต้นกล้าส่งขวดน้ำของตัวเองให้ เบิ้มชะงักมองหน้าต้นกล้าอย่างแปลกใจ ปกติเวลาเขาโกรธ ทุกคนจะกลัวแล้ววิ่งหนี แต่ทำไมต้นกล้าถึงยังยิ้มให้ ไม่ต้องมายุ่งกับเรา เบิ้มตะคอกเสียงสั่น เราไม่รู้ว่าเบิ้มเจออะไรมา แต่ถ้าเบิ้มอยากเล่า เราพร้อมฟังนะ หรือถ้าแค่อยากนั่งเงียบๆ เราก็จะนั่งเป็นเพื่อน กำแพงในใจของเบิ้มพังทลายลง เด็กชายร่างใหญ่ทรุดตัวลงนั่ง แล้วร้องไห้ออกมา
หมาของเรา เจ้าด่างมันหายไปตั้งแต่เมื่อคืน เราตามหามันไม่เจอ เรากลัวมันจะหิว กลัวมันจะโดนรถชน
ที่แท้ความก้าวร้าวของเบิ้มคือเกราะป้องกันความอ่อนแอและความกลัวนั่นเอง เพื่อนๆที่แอบมองอยู่ เมื่อรู้ความจริงก็เริ่มทยอยเดินเข้ามาช่วยปลอบเบิ้ม และช่วยกันวาดป้ายประกาศตามหาเจ้าด่าง จนสุดท้ายเบิ้มก็ยิ้มออก เย็นวันศุกร์ขณะที่ต้นกล้ากำลังเดินกลับบ้านพร้อมกับกลุ่มเพื่อน พวกเขาได้ยินเสียงร้อง เมียว เมียว เบาหวิวมาจากพุ่มไม้รกข้างทาง เมื่อแหวกพุ่มไม้ออกดู ก็พบลูกแมวตัวเล็กมอมแมม ขาหลังของมันดูเจ็บและสั่นเทาด้วยความกลัว ยีสกปรกจังเลยต้นกล้า อย่าไปจับนะ เดี๋ยวเชื้อโรคติดมือ เพื่อนคนหนึ่งรีบร้องเตือน รีบกลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวแน่ดุ ต้นกล้าชะงักมือไปครู่หนึ่ง แต่เมื่อเขามองเข้าไปในตาแป๋วๆของลูกแมว เขาก็เริ่มใช้จินตนาการของเขาอีกครั้ง ถ้าเราเป็นแมวตัวเล็กนิดเดียว บาดเจ็บ เดินไม่ได้ แถมหิวโซ แล้วมียักษ์ใหญ่มายืนล้อมเรา แต่ไม่มีใครช่วยเลย เราจะรู้สึกสิ้นหวังแค่ไหนนะ ความคิดนั้นทำให้ต้นกล้าตัดสินใจทันที เขาหยิบผ้าเช็ดหน้าผืนเก่งที่ทึ่งซักรีดมาอย่างดีออกมาจากกระเป๋า แล้วค่อยๆห่อตัวลูกแมวอย่างเบามือ โดยไม่รังเกียจความสกปรก เราทิ้งมันไม่ได้หรอกต้นกล้า เราทิ้งมันไม่ได้หรอก มันคงเจ็บและกลัวมาก ถ้าเราไม่ช่วย มันอาจจะไม่รอดคืนนี้ก็ได้ การกระทำของต้นกล้าทำให้เพื่อนๆรู้สึกละอายใจ และเริ่มเปลี่ยนท่าที เพื่อนคนหนึ่งรีบเปิดกระเป๋าหยิบขนมปังออกมาแบ่งให้ อีกคนช่วยถือกระเป๋านักเรียนของต้นกล้า เพื่อให้เขาอุ้มลูกแมวได้ถนัด ต้นกล้าพาลูกแมวไปรักษาแผลที่บ้าน และตั้งชื่อมันว่าโชคดี การช่วยเหลือครั้งนี้ สอนให้ทุกคนรู้ว่า ความเห็นอกเห็นใจไม่ได้มีไว้สำหรับมนุษย์เท่านั้น แต่มีไว้สำหรับทุกชีวิตที่ต้องการความรัก และนี่คือเรื่องราวของต้นกล้า เด็กชายผู้พิสูจน์ให้เห็นว่า การมองด้วยตาทำให้เรารู้จักรูปร่างหน้าตา แต่การมองด้วยใจทำให้เรารู้จักความเป็นมนุษย์
วันเวลาผ่านไปหลายปี จากเด็กชายตัวเล็กๆ ต้นกล้า ได้เติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่ม แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยคือ หัวใจที่มองเห็นความรู้สึกของผู้อื่น และสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุดคือ ความเห็นอกเห็นใจของต้นกล้า ไม่ได้จบลงแค่ที่ตัวเขา แต่มันเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่เขาได้หว่านลงไปในใจของคนรอบข้าง ป้อง เพื่อนที่เคยทำหุ่นยนต์พัง กลายเป็นคุณครูที่ใจดีที่สุดในโรงเรียน เขามักจะนั่งลงคุยกับเด็กๆที่ร้องไห้ และรับฟังปัญหาของนักเรียนเสมอ ไม่เคยดุด่าใคร โดยไม่ถามเหตุผล เบิ้ม เด็กชายร่างใหญ่ที่เคยเกรี้ยวกราด เพราะเสียใจเรื่องสุนัขหาย ได้กลายเป็นสัตวแพทย์ผู้โอบอ้อมอารี เขาคอยช่วยเหลือสัตว์จรจัด และเข้าใจความกังวลของเจ้าของสัตว์ป่วยเป็นอย่างดี และเจ้าโชคดี แมวน้อยในวันนั้นก็เติบโตเป็นแมวอ้วนตุ้ยนุ้ยที่เป็นขวัญใจของหมู่บ้าน คอยวิ่งไปคลอเคลียใครก็ตามที่กำลังนั่งเศร้า เหมือนมันรู้หน้าที่ว่าต้องส่งต่อความรักที่เคยได้รับมา หมู่บ้านแห่งนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ผู้คนไม่ได้แค่ทักทายกันตามมารยาท แต่พวกเขาใส่ใจกันจริงๆ หากมีใครทำหน้าเศร้า จะมีมือยื่นเข้ามาแตะไหล่ พร้อมคำถามว่า มีอะไรให้ช่วยไหม เสมอ วันหนึ่ง มีเด็กน้อยคนใหม่ย้ายเข้ามาในหมู่บ้าน เด็กน้อยคนนั้นยืนร้องไห้ เพราะทำไอศครีมตกพื้น ทันใดนั้น ก็มีเด็กผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งวิ่งเข้าไปหา ยื่นทิชชู่ให้ แล้วพูดว่า ไม่เป็นไรนะ เราเข้าใจว่าเสียดาย เดี๋ยวเราแบ่งของเราให้ครึ่งหนึ่ง เอาไหม ต้นกล้ายืนมองภาพนั้นจากระเบียงบ้านพร้อมรอยยิ้ม เขารู้แล้วว่า แว่นตาพิเศษที่มองเห็นใจคน ไม่ได้อยู่กับเขาแค่คนเดียวอีกต่อไป แต่มันถูกส่งต่อไปยังทุกคนในหมู่บ้านแล้ว นิทานเรื่องนี้จบลงตรงที่ การเป็นคนเก่งอาจทำให้เราก้าวไปได้ไกล แต่การเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจ หรือ empathy จะทำให้คนรอบข้างอยากก้าวเดินไปพร้อมกับเรา และทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นอย่างแท้จริง จบบริบูรณ์ หวังว่านิทานเรื่องนี้จะสร้างความประทับใจและเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ